สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขุทุกคนนะครับอ่ะมื้อนี้มาเอาบุญกันเด้อพี่น้องเด้อ เออนะครับมื้อนี้เอาบุญเด้อบุญเด้อครับแล้ว <laughs> เอาเทปูนนะครับเทปูนอ่า อ่าหน้าโรงครัวนะครับหน้าโรงครัวอยู่วัดบ้านคำเจริญนะครับคำพิสัยหนองคาย นะครับ มาบุญนำกันเด้อพี่น้องมื้อนี้ อ่าลุงศักดิ์ได้มา อ่าทำบุญนำเพิ่นนะครับ ได้มาอ่าเทปูนโอ้เสียงรถกระดังแน่เนาะ ได้ยินบ่เนาะพี่น้องเฮาก็ได้เนาะ อ่ะมาพี่น้องมารวมไม้รวมมือร่วมแรงแข่งขันนะครับ คนละไม้คนละมือ นะครับจากพระจากโยมแหละเนาะมาซอยกัน จากท่านอบต นะครับ โอ้เสียดน้ำลงมา อ่าอันนี้ก็จะเทปูนแล้วนะครับ อ่า วางไว้หมอกไว้เมนนะฮะหาระดงระดับเรียบร้อยแล้ว อ่ารอแต่เทปูนนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไปสัมภาษณ์ท่านอบตกันอ่าไม่ได้งานยังก่อนครับท่านอบตครับมาบอกต่อสู้พี่น้องเขาฟังแน่
อ๋อวันนี้ร่วมวันนี้สวัสดีครับ
พร้อมไหมครับ อ่าครับครับ
วันนี้มาร่วมด้วยช่วยกัน
เอ่อ
เทคอนกรีต
วัด
หน้าศาลาการประเรียนวัดบ้านคำเจริญ
อ๋อ
เงินได้มาจากคณะผ้าป่าสามัคคีจากทีมไรเดอร์เรื่อยเปื่อยจากจังหวัดจันทบุรี
อ๋อ บอกครับ
ร่วมกับพี่น้องชาวบ้านบ้านคำเจริญ
ครับ
ได้เงินบริจาค ในการที่มาทอดครั้งนั้น
ครับ
ในเดือนกันยา ที่ผ่านมาในวันบุญข้าวสากได้เงินห้าหมื่นแปดพัน
อืม อ๋อ อ๋อแล้วก็จะได้ประเทศอ่าในประเทศปูนนี่นี่
เลย เลยเป็นที่มาเทคอนกรีตตรงนี้
อ๋อ
ตามวัตถุประสงค์ของทางวัด โดยการนำของท่านพระครูณรงค์วิทย์ปัญญาวโรนะครับผม
อ๋อ อ๋อ ครับ
ผมในฐานะสมาชิกสอบต
ครับขอบคุณ อ๋อครับ
ฝ่ายส่งเสริมนะครับ
อ๋อ
พาพี่น้องชาวบ้านมาทำวันนี้
ร่วมใจร่วมมือร่วมใจกันเนาะ
ครับอนุโมทนาสาธุบุญด้วยกันนะครับ
ครับสาธุ
เชิญทางวัดได้นะครับผม
อ่าครับขอบคุณมากครับท่านอบตครับ อ่าขอบคุณมากครับชัดเจนมากเลยครับเอาต่อไปมาลงมืออ่าเทคอนกรีตเลยนะครับบ้านนี้ มาเด้อทางบ้านเด้อ ลมแรงแข่งกันครับ เอากดกดกวาด เอาเอาซอยกันครับโอ้ปล่อยลงแห้งแท้ ลงไม้ลงมือกันนะครับจากพระจากโยมนะครับช่วยๆกัน นะครับ เทคอนกรีตนะครับคอนกรีตหน้าวัด อันนี้ก็คืองบของเอ่อ งบผ้าป่านะครับ ผ้าป่า เอ่อประมาณสิบหกคิวนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ยกิจกรรม เทปูนแล้วก็มากินข้าวเด้อ เออ ยังไปหาผู้คนบอกเก่งกันสองคนนี่ล่ะ เออ แซ่บบ่ครับแซ่บบ่เมื่อยอ่าเมื่อยบ่เฮ็ดเวียกเมื่อยบ่ เอ้ยเราเมื่อยเนาะ กิจกรรม อ่ะกินข้าวร่วมกันเด้อพี่น้องบ้าน อ่ะเทปูนเทคอนกรีตเรียบร้อยแล้วเราก็มากินข้าวร่วมกัน โอ้หัวหน้าใหญ่เพิ่นนี่ถอดเสื้อใส่ได้ตัวนี้เนาะ <laughs> เอออันนี้ก็ท่านอบตนะครับท่านอบตแซ่บบ่ครับท่านอบตครับ โอ้ ฮะ ให้โยนบ่เขากำตึน เขากำเขากล้องเขากล้องเนาะ โอ้ทำไมผมบ่เออขอบคุณครับ อ่ะกินข้าวร่วมกันเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ แซ่บๆ ข้าวร่วมกัน อ่ะ ผมก็ กินข้าวแล้วเนาะครับเนาะไปกินข้าวร่วมกันครับวันนี้โอ้เนี่ยกินหลายอย่างเป็นตาแซ่บอยู่ แซ่บบ่เพื่อน เออแซ่บผมบ่แซ่บ <laughs> โอ้โหนักเลง โอ้นักเลงจ้าใครก็ไม่ดีดปากอยู่พอนะ <laughs> เรียบร้อยก็มา กินข้าวร่วมกันม่วนกบ อ๋อ เป็นว่า กิจกรรมมื้อนี้ก็เรียบร้อยนะครับกิจกรรมเรียบร้อยแล้วยังจะสร้างปาดนะครับ อ่ะสร้างปาดกำลังปาดอยู่ นะครับสร้างปาดปูน กำลังปาดปูนอยู่เนาะเดี๋ยวออกไปข้างนอกก่อน นะครับ ไปสร้างมันปาดก่อน อ่า สำเร็จแล้วพี่น้องมื้อนี้กิจกรรมมื้อนี้เนาะ เรียบร้อยแล้ว ก็ ทยอยทยอยกลับแล้วนะครับ เดี๋ยวจะสร้าง นะครับสร้างปาดปูน พ่น เอา YouTube กับซอยหมูอยู่ <laughs> ปาดปูนซอยหมูอยู่ครับแม่ครัวครับ แม่ครัวลุงศักดิ์ปาดซอยอยู่เทซอยอยู่ดอกกวดซอยอยู่เห็นว่ากระไดเนาะบ่ได้ทายซื่อดอก เฮ็ดซอยเพื่อนซอยหมูอยู่ อ่า สร้างมันปาดนะครับตอนนี้สร้างปาดอยู่ ทำงานเสร็จเรียบร้อยอ่ารถคนกสิกลับแล้วเนาะครับเนาะ อ่าสำหรับคลิปนี้ลุงศักดิ์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามลุงศักดิ์ Channel นี่เด้อพี่น้อง นะครับเพื่อนไม่เพื่อนก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆ นะครับอืมหลวงพ่อเพิ่น <laughs> ครับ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 หลวงพ่อครับอนุโมทนาบุญนำกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ลุงศักดิ์ก็สิขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ